หมอขอพูด อันยองฮาเซโยพูดแล้ววันนี้พบกับหมอขอพูด ซึ่งวันนี้นะคะ หมอจะมาพูดเป็น อี พี ที่ สี่สิบเก้า แล้วนะคะ แล้ววันนี้หมอจะมาพูดเรื่องกินอาหารแปรรูปแล้วหน้าผิดรูปจริงไหม อันนี้คือหัวข่าวที่เขาพาดมานะคะ คุณเสี่ยวหยาน ซึ่งเขาเป็นยูทูบเบอร์ม็อกบังชื่อดังนะคะของประเทศจีน คือเหมือนล่าสุดเนี่ย รูปที่เขาเนี่ยหน้าตาเปลี่ยนไปจากนี่ before เป็น after แบบนี้ ทุกคนเลยสงสัยว่า เฮ้ย มันเกิดจากการกินม็อกบังทุกวันแล้วแบบเขาสามารถเปลี่ยนจากใบหน้านี้เป็นใบหน้านี้ได้หรอ วันนี้หมอก็เลยจะมาไขข้อสงสัยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยไม่เห็นด้วยนะคะ คุณดูรูปจาก before เป็น after นะคะ จมูกที่อูมอยู่ดีๆจะกลายเป็นจมูกแหลมและเชิดจากการกินอาหารหรอคะ ถ้างั้นทุกคนก็กินฟาสต์ฟู้ดแล้วก็จมูกเปลี่ยนแล้ว แต่สิ่งที่หมออยากจะมาบอกแล้วก็เตือนก็คืออาจจะเป็นเรื่องงานผิวมากกว่านะคะ ต้องบอกก่อนว่าอาหารอะไรที่ทำร้ายต่อผิวได้บ้างนะคะ สังเกตว่ารูปปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเหมือนผื่นแพ้แดงๆนะคะ แล้วก็ skin เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ glow เหมือนแต่ก่อนนะคะ ในอาหารที่เขาเอามาม็อกบังเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารที่ทำไมคะ เป็นฟาสต์ฟู้ด อาหารที่มีน้ำตาลค่อนข้างเยอะ อาหารที่มีการแปรรูปนะคะ อาหารเราเนี่ยทุกอย่างเนี่ยที่ว่ามา มันจะทำให้หน้าเราเนี่ยเกิด inflammation หรือการอักเสบนะคะ ผิวค่าการอักเสบเนี่ยมันเกิดขึ้น พอหน้าเราเกิดการอักเสบแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะผดผื่น สิวก็เกิดขึ้นได้ รอยแดงมันจะสามารถ flare up ขึ้นมาได้มากกว่าคนทั่วไป นี่ยังไม่นับนมเนยที่อยู่ในอาหารเหล่านี้นะคะ ซึ่งหมอเคยพูดไปแล้วนะคะ ว่าในงานวิจัยเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเกิดสิว นอกจากเรื่องผิวแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องสุขภาพต่างๆที่ตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบย่อยนะคะ พอเรากินอาหารเหล่านี้เข้าไปเยอะๆเนี่ย ร่างกายเราอาจจะรับไม่ไหว สุดท้ายเนี่ยก็จะมีปัญหาด้านระบบย่อยภายหลังนะคะ ก็จะเป็นกรดไหลย้อน เป็นโรคกระเพาะ กรดเกิน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ บางคนเนี่ยหมอคิดว่าคนที่ม็อกบังเนี่ยเขาสามารถทำอยู่ได้แต่เขาอาจจะมี eating disorder ร่วมอยู่ด้วย อยู่แล้วคุณกินเยอะขนาดนี้คุณผอมขนาดนี้ เขาอาจจะไปล้วงคอออกนะคะ เป็นบูลิเมีย หรืออาจจะเป็น binge eating disorder นะคะ หรือว่าโรคที่แบบยัดอาหารเข้าไป เหมือนแบบต้องยัดอาหารเข้าไปประมาณนี้นะคะ หมอว่าต้องเป็นอ่อนๆอยู่แล้ว ที่สำคัญที่สุดก็คือเสี่ยงเป็นโรคอ้วนนะคะ ซึ่งโรคอ้วนเนี่ยก็จะนำไปสู่โรคต่างๆอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ หรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยม็อกบังได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพค่ะ That's all for today. Good.